สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะยาจะมาเปลี่ยนนะคะกระถางฟิโลเดนดรอนนะคะ Ring of Fire นะคะหรือว่าพิโลนะคะใบเลื่อยด่างนั่นเองค่ะเลยนะคะ ยาจะใช้กระถางนะคะประมาณนะคะ10 นิ้วนะคะทุกคน เพราะว่าก้านค่อนข้างใหญ่แล้วนะคะเดี๋ยวยาก็ นี่เลยค่ะ ลงไปนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราจะให้เขาอยู่ด้านบนนะคะ ไม่ต้องสูงมากนะคะทุกคน จับก้านแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเอามืออันนี้ด้านหลังนะคะแล้วดึงเลยค่ะดึงนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะทุกคนรากสวยมากๆเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะวางแบบนี้ แล้วยาก็ ใส่ด้านข้างลงเลยค่ะ ให้เขาวางตั้งตรงกลางๆนะคะเสร็จแล้วเขาจะได้เกิดยอด นะคะด้านข้างได้สวยนะคะ โอ้เสร็จแล้วค่ะทุกคนเราก็จะได้นะคะฟิโลใบเลื่อยด่างนะคะสวยมากๆเลยเห็นไหมคะแล้วก็เราก็รดน้ำลงไปค่ะช่วงแรกนะคะให้รดน้ำค่อนข้างบ่อยนิดนึงค่ะเพราะว่าสารเทนนินที่อยู่ในมะพร้าวสับนะคะจะทำให้ต้นไม้เนี่ยเหลืองและชะลอการเจริญเติบโตจริงๆควรจะเอาไปแช่นะคะแต่ว่ายังไม่มีเวลาแต่เราสามารถที่จะลดทุกวันได้เลยค่ะในช่วงแรกหลังจากนั้นเราค่อยๆลดแล้วก็เพิ่มปุ๋ยนะคะลงไปได้เลยค่ะทีนี้เราก็จะได้ฟิโลใบเลื่อยที่มียอดสวยต่อๆไปและมีหน่อเกิดขึ้นแน่นอนค่ะทุกคน ใครมีอยู่แล้วอย่าลืมไปยกยอดนะคะนำมาชำและก็ขยายพันธุ์ต่อเปลี่ยนกระถางได้สวยๆเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ใครมีฟิโลใบเลื่อยด่างก็อย่าลืมมาโชว์มาบอกกันนะคะทุกคน แต่ยาลายไม่สวยมาก แต่ยาก็ดีใจค่ะที่สามารถที่จะต่อชำเขาได้สำเร็จสวยมากๆเลยค่ะ แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะทุกคน วันนี้สวัสดีค่ะ